สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุภสุคนเด้อครับ วันนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิงนะครับ การที่เราเอาหญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับซับหยาบๆนะครับให้งัวกินนะครับ มันกินดีบ่แล้วเป็นหยังเฮาคือเลือกใส่หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับเดี๋ยวผมสิ มาอธิบายให้กับพี่น้องฟังนะครับ ก็คือเป็นหยังเฮาคือเลือกใส่หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเพราะว่านะครับมันได้ปริมาณใบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็ลำต้นค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เมื่อเทียบกันกับอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับผมก็คือฟาร์มผมนะครับอยากจะเน้น ใบหญ้าค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ เพราะว่าอีหยังเพราะว่าในใบหญ้านะครับ มันมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ มันก็จะผลิตพวกโปรตีนนะครับ โปรตีนนะครับมันก็จะอยู่ใบหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะเพราะแล้วผมก็เลยมองว่า หญ้าสายพันธุ์ใดก็ได้ที่มันมีใบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็คือ หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับเมื่อผมเทียบกับอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับเพราะแล้วผมก็เลยมองว่าหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ มัน มีใบเยอะนะครับแล้วก็ ให้ปริมาณหลาย ผมก็เลย ส่งเสริมหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ ในการที่จะ ปลูกแล้วก็ตัดให้งัวกินนะครับ แล้วก็อายุที่เหมาะสม ของการตัดนะครับ ก็จะเป็น 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยครับ บางครั้งนะครับ ฤดูแล้งนะครับ มันก็จะใหญ่ซ่าจักหน่อยนึงนะครับขันฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ มันก็มีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพ่อพี่น้องนะครับขันซื้อไปแล้วที่อยากจะตัดนะครับ ที่ใส่เครื่องสับหรือเครื่องสีผมก็จะแนะนำนะครับ ให้เทียบระดับนะครับขันมันอยู่ระดับหัวนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะ อยู่ระดับที่พอดีแล้วนะครับขัน สูงท่วมหัวขึ้นไปนะครับ มันก็อาจจะแก่เกินไปนะครับ มันอาจจะเฮ็ดให้งัวนะครับบ่ค่อยกินดีปานใดเพราะว่ามันมีความแก่ของลำต้นนะครับเพราะว่า และที่สำคัญนะครับ การที่เฮาใส่1เดือนครึ่งถึง2เดือนหรือระดับหัวนะครับ ลำต้นของหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มันก็จะมีความอ่อนที่พอดีบ่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็บ่แก่เกินไปนะครับ ผมนี่ครับพี่น้องเบิ้งครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ว่างัวกินดีปานใดนะครับ งัวกินอ้วนพี่นะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับว่าฟาร์มเฮานะครับ จะบ่ค่อยเน้นหัวอาหารนะครับถามว่าให้หัวอาหารบ่นะครับให้ครับผมแต่ว่าก็โดนๆค่อยให้เทื่อนึงนะครับ หรือให้กินปริมาณที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมแต่ว่าขนาดให้กินแต่หญ้าเป็นหลักนะครับงัวก็ยังอ้วนงัวก็ยังพี่นะครับ ผม เดี๋ยวผมสิพาไปนอนนะครับยางเบิงทั่วๆนะครับ ผม นี่ครับ งัวกินดีนะครับผม งัวกินดีนะครับ งัวกุดกินอ้วนพีดีนะครับ นี่แหละครับ ก็คือการที่เฮานะครับ ปลูกหญ้าให้งัวนะครับ มันก็จะได้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ผลตอบรับก็คืองัวอ้วนนะครับ งัวสมบูรณ์นะครับ งัวติดสัดเร็วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ